สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆชาว My Console Game นะครับ วันนี้ผมแอดมินหนุ่มนะครับ จะมาทำอะไรที่เรียกได้ว่าเล่นท่ายาก เล่นท่าง่ายให้เป็นท่ายากดีกว่า ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือจอ Display นะครับ เป็นจอ LCD ของ Lenovo เป็นตัว thinkvision อยากจะเอามาใช้งาน เพราะเห็นว่ามันเป็นจอที่เบา แต่ความบางของตัวจอตัวนี้ ก็ต้องแลกมาด้วย 1 นะครับ มันเป็นจอที่ใช้ interface USB type-c ข้างซ้ายและข้างขวา แต่ว่าวันนี้เราจะมาลองทำอะไรที่มันลำบากกว่านั้นก็คือนะครับ ถ้าจอตัวนี้ต่อกับมือถือที่เป็น type-c อันนี้ต่อได้ง่ายมาก ต่อกับ Intel NUC ที่เป็น Thunderbolt 4 ก็ต่อได้ง่ายมาก แต่วันนี้เราจะมาลองทำอะไรที่ยากกว่านั้นก็คือ ต่อเครื่อง PS2 เข้ากับจอตัวนี้ เดี๋ยวเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกัน ตามนี้ครับ จอ thinkvision ของ Lenovo นะครับ interface การเชื่อมต่อเป็นแบบ USB type-c เลยนะครับ จะต้องต่อกับเครื่อง PlayStation 2 เนี่ยนะครับ เราจะต้องทำยังไงบ้าง แล้วภาพมันจะออกหรือเปล่า อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับผม ถ้ามันไม่ออกก็เจ๊ากันไปนะครับ ที่คลิปที่ถ่ายตรงนี้ก็คือไม่ออกนะครับ แต่ผมก็หวังว่าด้วยอุปกรณ์ที่มีอยู่ตรงนี้ จะสามารถทำให้จอ Lenovo สามารถที่จะใช้งานร่วมกับ PlayStation 2 เครื่องนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ คือสายที่ผมซื้อมาจาก Amazon Basic นะครับ หัวของตัวอุปกรณ์นี้จะเป็นตัว Display Port นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งของตัวนี้ก็จะเป็น Type C ครับ ก็จะเป็น Type C ซึ่งหลายคนก็อาจจะมองว่าไอ้ตัวนี้น่าจะต่อเข้ากับ Type C พวกมือถือแล้วก็มาต่อเข้าจอกับจอ Display Port ซึ่งผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ มันก็น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าไอ้สายเส้นนี้เขาบอกว่ามันจะทำงานในลักษณะที่กลับด้านกัน นั่นก็คือมันจะเสียบเข้า Display Port แล้ว ต่อออกที่ตัว Type C เอามันมาต่อเข้ากับตัว Type C ของเครื่องนี้นะครับ Type C ของตัวจอ แล้วส่วนตัว PlayStation 2 สาย component ต่อเข้ากับตัวเครื่อง PlayStation 2 นี่ฮะสาย component ต่อเข้ากับ PlayStation 2 มา ตรงนี้เราได้สายออกมาเป็นตัว component 5 สีแล้วนะครับผม นั่นก็คือ สีเขียวนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสายเสียง คราวนี้เราจะต้องหาอะไรมาต่อ คู่กับตัวนี้นะครับเอาอะไรมาต่อ ผมก็ต้องมีอุปกรณ์แปลงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ มีอุปกรณ์แปลงเดี๋ยวผมขอจัดสายหน่อยครับ กับตัวอุปกรณ์ ซึ่งมันก็จะมีแดงน้ำเงินเขียวนะครับ component แล้วก็ output ออกเป็น HDMI ซึ่งเราสามารถที่จะเอาตัวอุปกรณ์ตัวนี้ไปเสียบเป็น HDMI เข้ากับจอ แต่ปัญหาของมันก็คือว่าของตัวชิ้นที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น Display Port เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเสียบได้พอเป็น Display Port ใช่ไหมครับ เราจะแก้ไขปัญหายังไงดี อันนี้คือเป็นตัวแปลงหัว HDMI นะครับ ออกเป็น Display Port ซึ่งในบ้านเราก็มีจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะหายากสักนิดหนึ่ง เราก็มาลองต่อกันอีกทีหนึ่งนะครับ ดูว่าลุ้นกันดีกว่า มาลุ้นกันนะครับว่า มันจะต่อแล้ว ได้หรือเปล่า โอเค อันนี้ถือว่าโจทย์ยากเลยนะครับ โจทย์ยาก มาดูกัน อันนี้ก็คือต่อออกของ HDMI ครับ ต่อออก HDMI แล้วก็เอาเนี่ยครับ ตัวนี้แปลงเป็น Display Port นะครับ ก็ Display Port เสียบเข้าไป ส่วนตัวนี้เครื่องนี้จำเป็นจะต้องมี ตัวนี้จะเป็นจะต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ ใช้ USB เป็นไฟเลี้ยงด้วย เรามาต่อที่ไหนดี ต่อที่หน้าเครื่องแล้วกันนะครับ เนื่องจากมันจะเป็นต้องใช้ไฟเลี้ยงด้วย PlayStation 2 ออกทาง Component นะครับผม เข้ากล่อง Upscale นะครับ เป็น Component 5 สี แล้วก็ออกทางช่อง HDMI นะครับ แล้วก็ผ่านตัวแปลง HDMI แปลงเป็น Display แล้วตัว Display ก็แปลงเข้ากับจอที่เป็น Type C ส่วนจอ Type C นะครับ ในเมื่อมันไม่มีตัว Power Supply เราก็ต้องใช้ตัว Supply แยกเสียบเข้าไปที่อีกข้างหนึ่ง ต่อยังไงถ้าไม่เสียบปลั๊กนี่ก็เปิดไม่ติด แล้วปลั๊กผมจะพอไหมครับเนี่ย ปลั๊กนะครับอ่ะโอเค สั้นสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขยับมา ตึ้ง ไฟตัวนี้อาจจะกระตุกหน่อยแล้วครับ ภาพอาจจะหายไปจ่ายไฟให้กับตัวกล่อง upscale ตัวกล่อง upscale ผมชักไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะครับ ว่ามันจะใช้ได้ ไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับ ดูมันเหมือนไม่ค่อยได้จริงๆเดี๋ยวเรามาลองเปิดตัวอุปกรณ์นะครับ อันนี้คือเปิดนะครับ เปิดเครื่อง PS2 แล้วนะครับ เปิด PS2 ไฟ โอเค อันนี้มีสัญญาณขึ้นที่ Type C มาแล้วครับ อ่ะ ติด ติด ติดครับ ติด โอเค ติดแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้คือเดี๋ยวปรับ เอาไฟออกก่อนแล้วกันนะครับ จอเห็นละ เฮ้ย จุ๊บ ติดนะครับ ติด นี่ ติดครับ ติด นี่คือจอแบบบางนะครับ บางมาก ไม่ดับละ อ่ะ นี่คือจอ Type C นะครับ USB Type C เลยนะครับ บางขนาดเขาบอกว่ามันประมาณ 0.4 มิลนะครับ ที่ตัวจอของอุปกรณ์เนี่ย ของจอตัวนี้นะครับ ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ คือซื้อจอธรรมดาเหอะ ฮาร์ดไดรฟ์นะครับ SATA ที่มีเกมอยู่ข้างใน ต่อเข้ากับตัว SATA to USB นะครับ เปลือยๆอย่างนี้คงไม่ผิด โหลดมา อ่ะ มีมาละ โอเค เดี๋ยวซูมเข้าไปสักนิดนึงนะครับ จึ๊บ เอารันนะครับ ผมจะชอบรันด้วยเกมเอารัน เดี๋ยวลองรันดู คือมันรันได้อยู่แล้วแหละนะครับ มันรันได้อยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่า เราสามารถที่จะต่อนะครับ จอผมละกัน เรียกไม่เรียกว่าวาวผมสามารถที่จะต่อจออันนี้โอเคนะครับ continue เลือกเป็น progressive ไปแล้วกันนะครับปึ๊บ นี่ โอ้โห นี่จอนะครับ ต่อกันแบบว่าอุตลุด component HDMI display Type C ครับ เรียบร้อย เข้ามาแล้ว นี่คือสำเร็จแล้วครับ ผมทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย โจทย์ยากเรียกว่า โอเค ผมเชื่อว่าคนที่มีจอ Type C อยู่นะครับผมไอ้โลกนี้มันมีอยู่แล้วจอที่เป็น Type C แต่ว่ามันก็จะเป็นจอที่มันเป็น HDMI ด้วย Display Port ด้วย แต่ก็ถ้าอยากจะหา solution ในการเอามาต่อนะครับ เอามาต่อให้มันออกตัว Display นะครับ ตัวนี้ 1 คุณจะต้องไปหานะครับ จะต้องไปหาตัวแปลงที่เป็น Display เป็น Type C แล้วจากนั้นก็หาตัวแปลง HDMI เป็นตัว Display Port อีกทีหนึ่งเพื่อที่จะมาใช้เรียกว่า โอ้โห โคตรไม่คุ้มนะครับ พอเบ็ดเสร็จแล้ว เยอะนะครับ จอตัวนี้ก็ประมาณหนึ่งละ สายแปลงตัวนี้ก็ประมาณหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณหนึ่ง อันนี้ก็ประมาณหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ตัดออกไม่เกี่ยวก็ได้ กล่อง upscale นะครับ โอ้โห ใช้ได้ครับ จอเล็กๆนะฮะ แต่นี่ก็ แต่ถามว่า สิ่งหนึ่งที่ทุกคน มองว่ามันทำแล้วได้ประโยชน์ตรงไหน ผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่ามันมีประโยชน์ตรงไหน แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมกำลังพยายามบอกว่าถ้าเราอยากจะลองต่อ ตัวอุปกรณ์ที่มันเป็น HDMI ไปสู่ Type C นะครับ จอที่เป็น Type C USB Type C เนี่ย เราจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ความตั้งใจของที่ผมทำคลิปนี้ให้ นะครับ ผมไม่ได้ อยากจะสื่อสารว่าจะต้องเอา PS2 มาต่อกับไอ้จอเล็กๆตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไร เราสามารถที่จะ ต่อกับจออะไรก็ได้อยู่แล้ว ถ้าเรามีตัวแปลงนะครับ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ตัวนี้ผมจะเอามาทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองไปว่ามันใช้ได้ไหมนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นคำตอบแล้วว่า สามารถที่จะใช้ได้นะครับ ขยับกล้องมาดูใกล้ๆนี่เลย แล้ว ถ้าจอเล็กอย่างนี้เอาทำประโยชน์อะไร ตั้งสิครับ ตั้งอย่างนี้ได้ไหม ติดสาย <laughs> นะครับ ติดสายตรงนี้ ตั้งข้างนี้ ตะแคงข้างนี้ได้ไหม ก็เหมือนจะได้นะครับ เล่นเกมจอตั้ง แต่ว่าอีกแล้วครับ ติดสายนะครับ โอ้โห อารมณ์นี้เลยนะครับผม วันนี้เราเป็นคลิปง่ายๆ แล้วก็เรียกได้ว่า หาอะไรมาให้เพื่อนๆของชาว My Console Game นะครับ ได้ลองดูกันว่า เรามีอะไรที่ แปลกๆ แล้วก็ อยากที่จะลองเอามาให้เป็น guideline บ้านเรานะครับ อาจจะไม่มีใครเล่นตัวนี้นะครับ แต่เชื่อว่าในต่างประเทศนะครับสำหรับว่า ใครที่อาจจะหลงเข้ามาดูคลิปตัวนี้อยู่นะครับ ฟังไม่รู้เรื่องก็ช่างมันนะครับ แต่ดูของดูอุปกรณ์แล้วก็น่าพอจะเอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ว่าการที่จะมีจอลักษณะอย่างนี้ Type C เนี่ยกับมีสัญญาณ HDMI นะครับ เราจะมาใช้งานเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ผม ก็ยังคิดอยู่เลยว่ามันน่าจะต่อได้โดยที่ยังไม่ได้ลอง อันนี้พูดจริง แล้วมันก็สามารถทำได้จริงๆ แล้วก็ดีใจกับผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะครับ เผื่อว่าครั้งหน้าๆหรือถัดๆไปทางผมแอดมินหนุ่มนะครับ จะมีคลิปอะไร ออกมาให้ ได้ลองไปดูกัน เราก็กดติดตามกันไว้นะครับ เพราะว่า ผมมือใหม่อยู่แล้ว ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยชำนาญนะครับ แต่เพียงแต่ว่าอยากจะลองและอยากจะทำในส่วนของที่นำเสนออยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป เดี๋ยวนะครับ เล่นยังไง เดี๋ยว ไปไม่เป็น โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดคลิปดิกำลังมันเลย อะไรของเขาเนี่ย เดี๋ยว โอเคจบก็ได้ครับจบก็ได้ครับจบก็ได้ ไปแล้วครับ